รู้ราคาแล้วอึ้ง เคนภูภูมิ เปิดประมูลกล้วยด่างไม่กี่ชั่วโมงยอดสูงปรี๊ดขนาดนี้ ช่วงนี้กระแสของต้นไม้กำลังมาแรง สายรักธรรมชาติถูกใจสิ่งนี้มาก เช่นเดียวกับพระเอกหนุ่มสุดหล่อ เคนภูภูมิ แฟนหนุ่มของเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา ที่กำลังเข้าสู่โหมดเป็นสายรักต้นไม้ และอีกหนึ่งคน เพราะหากได้เห็นรูปภาพบนอินสตาแกรมของหนุ่มเคน จะรู้เลยว่าเจ้าตัวมุ่งมั่นตั้งใจกับการปลูกต้นไม้สายพันธุ์ต่างๆ แบบสุดๆ ล่าสุดหนุ่มเคนได้โพสต์ภาพตัวเองกับกล้วยด่าง โดยเปิดประมูลกล้วยด่างในกลุ่มเฟซบุ๊กคนรักกล้วยด่าง เปิดเสนอราคาน้ำว้าค่อมด่างครับ ผมมาปิดให้ 17.00 มารับที่บ้านเลยก็ดีนะครับ นัดรับวัชรพลส่งฟรีครับ ซึ่งงานนี้มีคนรักกล้วยด่างให้ความสนใจแห่แข่งประมูลราคา และมีคอมเมนต์เข้ามาอย่างถล่มทลาย เพียงไม่กี่ชั่วโมงราคาก็สูงพุ่งถึงหลักแสน ก่อนที่เจ้าตัวจะปิดราคากล้วยด่างไปในราคา 120,000 บาท ขอขอบคุณภาพเคนภูภูมิ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ